ปั๊มปตทได้วันนี้ นี่จะ น้ำมัน หมดพอดี กด
หายแล้วเหรอ
ไปแล้ว เอา มาเบิ่งว่าตอนนี้ หาแสนกีบ หาแสนกีบได้จักลิตร ห้าแสน
ทดสอบมิเตอร์เด้อจะชวนห้าแสน
อ้าวห้าแสนนะ
ตอนนี้เราลองกระป๋อง เอาบินบ่
ที่ปั๊มปั๊มปตทนี่ก็จะมี หลายอยู่ทุกแขวงทุกเมืองของสปป.ลาวอ่ะ น้ำมันก็มาจากไทยค่อนข้างได้รับความนิยมเลย ลูกค้าหลายพอมี กาแฟ อเมซอน อ่าตอนนี้เติมไปแล้วได้เท่าไหร่ละ ซื้อน้ำมันนะ อ่า ห้าแสนกีบได้ ห้าสิบแปดจุดเก้าหกลิตรเนาะ พอหอดหกสิบ อันนี้เติม ดีเซลเนี่ยภาษาลาวเป็นมาจากภาษาฝรั่งนะกาส่วน อ่าเบนซินก็จะเป็นแอดซังแอดซังธรรมดาเก้าหนึ่ง โอเคแล้วนะ อ่าขอบใจ
ขอบใจเด้อ
หาบินนะใบเสร็จ ขอบใจ อันนี้บินบินค่าน้ำมัน โอเค อ่า เบิ่งว่าหลังจากเติมไปแล้วโอ้เกือบเต็มถังเลย เกือบเต็มถังเลย โอเค อ่าก่อนออกเดินทางแล้วไปหลังจากเติมน้ำมันเต็มถังแล้ว ไปเติมพลังงานคนให้เต็ม อเมซอน คาเฟ่โอ้ แบบเดียวกับบ้านเฮาเลย ไปเบิ่งเด้ออเมซอนอยู่ลาวนี่เป็นอะไร ว้าบ อเมซอน ราคาราคากาแฟ Black coffee เย็น จอกหนึ่งเท่าไหร่
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันกีบนะหมื่นเจ็ดพันกีบ เป็นเป็นเท่าไหร่ ประมาณหกสิบบาทนะ หกสิบบาทห้าสิบห้าสิบไปไปไปปลายเกือบหกสิบบาท อันนี้เมนู ราคาทั่วไป เหมือนไทยเป๊ะทุกอย่าง บรรยากาศ อ่ามานั่ง ขาบัตรคิว อันนี้ใบเสร็จเนาะ ป๊าดเบิ่งได้พี่น้องเลย กินในกาแฟ แก้วหนึ่งแก้วละ หมื่นเจ็ดพันกีบเลยว้าบ่ธรรมดาเลย คิวที่สี่สิบสอง มานั่งถ่าแป๊บหนึ่ง บรรยากาศเนี่ยข้างในนะโอ้ การตกแต่ง เหมือนกัน จัดสวนจัดอย่างสะอาด มีลูกค้ามานั่ง มีบรรยากาศติดแอร์เย็น สบายสบายถือว่าเป็น ร้านที่ได้รับความนิยมจากคนคนลาวหลาย เพราะว่า ร้านกาแฟนี่มีแบรนด์ไทยนี่เข้ามาก็มีจังเกิล มีอ่าแบรนด์อื่นๆอีกอยู่ แต่ว่า Amazon นี่ถือว่าได้รับความนิยมหลาย อ่า ได้ละ เตรียมพร้อมออกเดินทางแล้ววันนี้ ก่อนออกเดินทางนี้ แวะเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาด มีห้องน้ำสะอาดเลยหาห้องน้ำสะอาดตามสไตล์ปั๊มปตทโอ้ห้องน้ำสะอาดห้องน้ำใหญ่เลยโอเคโอเค เดี๋ยวไปแวะเข้าห้องน้ำมาเบิ่ง ป๊าบเบิ่งนะห้องน้ำโอ้สะอาดได้นี่ เป็นห้องน้ำแยกคนพิการมี ห้องน้ำชายหญิง โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ๋อถือว่าสะอาดเลย การจัดตกแต่งเหมือนกันเลย ฟับ ว้าว เอ่อร้านสะดวกซื้อนี่อยู่อยู่ลาวจะเป็นจิฟฟี่เนาะบ่แม่นเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่บ้านเฮาแต่ว่าไวๆนี้เซเว่นอีเลฟเว่นก็จะเข้าประเทศลาวคือกัน อ่าสำรวจราคาน้ำมันกาซวนดีเซลเนี่ย แปดพันสี่ร้อยแปดสิบ กีบ อ่า เบนซินเนาะแอดซังธรรมดา เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ กีบ เบนซินพิเศษ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ กีบ โอ้โอเค เดี๋ยวไปแปลเปลี่ยนให้เบิ่งว่าราคาเงินบาทเท่าใดอืมถ้าเบิ่งนี่บ่เห็นตัวหนังสือลาวนี่ก็คิดว่าอยู่ไทยเลยในนี้บรรยากาศคือกันเป๊ะเลย